นี่ก็เป็นวัดที่ให้ความรู้สึกแบบเป็นวัดต่างจังหวัดนะตั้งแต่หน้าทางเข้าเลยนะเขาจะไม่ จะไม่เทปูนจะเป็นทรายนะครับคงแบบ เหมือนเป็นวัด ที่หาไม่ได้ในเมืองอ่ะ ก็ตรงนี้จะเป็น โรตีป้าเดนะถ้าเป็นกลางคืนนะครับเดี๋ยวผมแวะวัดนี้นะครับ โหร่มรื่นเย็นมากเลย โบสถ์น่าจะเปิดนะครับ ตรงนี้ถอดรองเท้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดหลบฝนนิดนึงนะฮะ ขอตรงนี้แล้วกัน แต่ทำบุญนะครับ นี้มีพระพุทธรูปแล้วก็มี น่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็มีพระฤาษีด้วย ตรงนี้มี เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยสวยจังเลยเหมือนให้พระท่านมานั่งใช่ไหมครับเหมือนนั่งแบบ เทศอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็นวัดที่ให้ความรู้สึกแบบเป็นวัดต่างจังหวัดนะตั้งแต่หน้า ทางเข้าเลยนะเขาจะไม่ จะไม่เทปูนจะเป็นทรายนะครับคงแบบ <laughs> เหมือนเป็นวัด ที่หาไม่ได้ในเมืองอ่ะ ผมขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ข้างข้างในน่าจะเป็นเขตสงฆ์นะครับ เดี๋ยวอาจจะถ่ายได้แค่ตรงนี้นะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ